สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองค่ะ เรื่องการศึกษาประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม โดยใช้สารสกัดจากวัชพืชค่ะ โดยดิฉันนะคะชื่อนางสาวสุธรามศรีเพ็ง
ดิฉันนางสาวเขมิกาเกษมไพบูลย์
ดิฉันนางสาวสุภาทิพย์ลีลาศค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันพบว่ามีแนวโน้มการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นจากปัญหาสุขภาพ ทำให้มนุษย์หันมาให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น โดยมีการเลือกสรรวัตถุดิบที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อนำมาปรุงอาหาร และได้ดัดแปลงวัตถุดิบเหล่านั้น ให้เป็นอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มของผักและผลไม้ ประกอบกับประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้น มีสภาพอากาศเหมาะกับการเจริญของเชื้อรา ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดมีการปนเปื้อนจากเชื้อรา เช่น ผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ ซึ่งเชื้อราบางชนิดนะคะ มีความสามารถในการสร้างสารพิษที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคที่กินเข้าไป และทำให้เกิดการเสื่อมคุณภาพของอาหารและวัตถุดิบอีกด้วยค่ะ ซึ่งเชื้อราที่เป็นสาเหตุหลักคือเชื้อราเพนิซิเลียม เชื้อราเพนิซิเลียมเป็นเชื้อราที่เป็นสาเหตุของการเน่าเสียของผลไม้ ในระยะหลังการเก็บเกี่ยว การปฏิบัติการเก็บเกี่ยว และการขนส่งผลผลิตทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพ เช่น การช้ำ หรือการเกิดบาดแผล ส่งผลทำให้ผลไม้เกิดความเน่าเสียนะคะ จึงทำให้เกษตรกรจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อลดการเจริญของเชื้อรา ทำให้เกิดสารตกค้างและเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงสนใจที่จะศึกษาชนิดของวัชพืชในท้องถิ่นที่มีคุณสมบัติในการลดการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม ได้แก่ใบไม้ราก สาบเสือ และแห้วหมู เพื่อลดการเสื่อมคุณภาพและการเน่าเสียของผลไม้ และเพิ่มระยะเวลาในการเก็บรักษาผลไม้อีกด้วยค่ะ
นิยามเชิงปฏิบัติการ ประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม เราจะพิจารณาจากขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของ clear zone สารสกัดที่แพร่ออกไป ภายในระยะเวลาที่เรากำหนด หากเส้นผ่านศูนย์กลางมีขนาดกว้างมากกว่า หนึ่งมิลลิเมตรขึ้นไป จะถือว่าสารสกัดออกฤทธิ์ยับยั้งได้ดีค่ะ แต่ถ้าน้อยกว่า หนึ่งมิลลิเมตรจะถือว่าออกฤทธิ์ยับยั้งได้ไม่ดีค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะ หนึ่ง เราจะศึกษาสารสกัดจากใบแห้วหมู ใบสาบเสือ ใบไม้ราบนะคะ ในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม โดยเราจะนำแผ่นกระดาษ litmus paper นะคะ วางบนอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีเชื้อราเพนิซิเลียม จากนั้นนะคะเราจะนำสารสกัดหยดลงบนกระดาษ litmus paper ค่ะ สอง เชื้อราที่เราที่เราได้นำมาศึกษานะคะ เราได้นำมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ
โดยในตอนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะ โดยใช้สารสกัดจากวัชพืชทั้งสามชนิด ได้แก่ใบสาบเสือ ใบห้าหมู แล้วก็ใบไมยราบค่ะ สมมติฐานนะคะ ถ้าวัชพืชมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม ดังนั้นถ้าเราใช้วัชพืชต่างชนิดกันจะทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมแตกต่างกันค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ ชนิดของวัชพืชค่ะ ได้แก่ใบสาบเสือ ใบห้าหมู แล้วก็ใบไมยราบ ตัวแปรตามนะคะ เป็นผลการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม ตัวแปรควบคุมนะคะ ก็จะได้แก่ อุณหภูมิ วิธีการสกัดสาร ปริมาณอาหารเลี้ยงเชื้อ ชนิดของอาหารเลี้ยงเชื้อ ปริมาณสารสกัดของวัชพืช ชนิดของเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะ ขนาดของภาชนะที่ใช้เลี้ยงเชื้อ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของ disc paper ความเข้มข้นของสารสกัดจากวัชพืช ระยะเวลาในการเพาะเชื้อ และก็วิธีการเพาะเลี้ยงเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะดำเนินงานในตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมสารสกัดจากวัชพืชค่ะ โดยเราจะนำใบของวัชพืชนะคะทั้งสามชนิดมาชั่งอย่างละหนึ่งร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วเราก็จะนำมาหั่นหยาบนะคะ ด้วยมีดและเขียงที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาบดด้วยโต่งแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ สารสกัดที่เราได้ออกมานะคะ จะถือว่ามีความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเตรียมเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะ โดยเราจะนำอาหาร พี ดี เอ agar นะคะ ใส่ลงไปในจานอาหารเพาะเชื้อค่ะ และนำไปฆ่าเชื้อโดยหม้อนึ่งฆ่าเชื้อ หลังจากนั้นเราก็จะนำเราก็จะเขี่ยเชื้อเพนิซิเลียมนะคะ ลงไปในจานอาหารเพาะเชื้อค่ะ แล้วเราก็จะนำไปบ่มที่ตู้บ่มเพาะเชื้อนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะรอให้เชื้อราเพนิซิเลียมนะคะเจริญค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนการทดสอบค่ะ โดยการนำเชื้อราเพนิซิเลียมนะคะ มาทดสอบกับสารสกัดค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำ needle นะคะ แล้วก็มีดผ่าตัดนำไปฆ่าเชื้อก่อนค่ะ โดยการนำไปจุ่มที่แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำมาผ่านเปลวไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิลดลงนะคะ แล้วเราก็จะนำมาตัดวุ้นอาหารที่มีเชื้อราเพนิซิเลียมเจริญอยู่ค่ะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดหนึ่งตารางเซนติเมตรค่ะ และนำไปวางบนจานอาหารที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ forceps นะคะ ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว หยิบแผ่น disc paper ค่ะ มาวางสี่จุดนะคะ ตามแผนภาพไดอะแกรมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ micropipette นะคะ ในการดูดสารสกัดจากวัชพืชขึ้นมาค่ะ ชนิดละ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นำไปหยดลงบนแผ่น disc paper นะคะ ทำซ้ำจนครบทั้งสามสารสกัดค่ะ แล้วก็จะมีแผ่น disc paper หนึ่งอันที่จะเป็นตัว control นะคะ โดยเราจะหยดน้ำกลั่นลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปบ่มที่ตู้บ่มเพาะเชื้อ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะทำการบันทึกผลนะคะ โดยวัดจากขนาด clear zone เราจะทำซ้ำทั้งหมดนะคะจำนวนสามครั้งค่ะ ผลการทดลองในตอนที่หนึ่งนะคะ เมื่อดูจากตารางก็จะพบว่าสารสกัดจากใบไมยราบมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือ สิบห้าจุดห้าหก รองลงมานะคะ ก็จะเป็นใบสาบเสือและใบห้าหมูค่ะ ที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสองหก และ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เราจึงสรุปได้ว่านะคะ สารสกัดจากใบไมยราบมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมได้ดีที่สุดค่ะ เราจึงนำไปศึกษาต่อในตอนที่สองค่ะ
สำหรับในตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองจะเป็นการศึกษาหาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสารสกัดจากใบไม้ราบที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะ โดยจะมีสมมติฐานดังนี้ค่ะ ถ้าสารสกัดจากใบไม้ราบมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม ดังนั้นความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ราบที่แตกต่างกันจะทำให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมแตกต่างกันด้วยค่ะ ตัวแปรที่เราศึกษานะคะ ตัวแปรต้นค่ะ ระดับความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ราบที่ระดับความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวแปรควบคุม ตัวแปรตามนะคะ คือการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ อุณหภูมิ ปริมาณสารสกัด ปริมาณอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อ ชนิดของอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อ ชนิดของเชื้อรา แล้วก็ขนาดภาชนะเพาะเลี้ยงเชื้อ ขนาดของ disc paper ระยะเวลาในการเพาะเลี้ยงเชื้อ วิธีการเพาะเลี้ยงเชื้อราค่ะ จากวิธีการดำเนินงานในตอนที่สองนะคะ เราจะทำการเตรียมสารสกัดจากใบไม้ราบ โดยการนำใบไม้ราบ หนึ่งร้อย กรัมมาล้างทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สาม ครั้ง จากนั้นจะนำไปหั่นหยาบนะคะ ด้วยมีดและเขียงที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว แล้วก็นำไปบดให้ละเอียดนะคะ ด้วยโกที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว จากนั้นจะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ สารสกัดที่ได้นะคะ จะถือว่ามีความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราจะนำความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาเจือจางค่ะ โดยจะดูดระดับความเข้มข้นหนึ่งดูดสารสกัดของใบไม้ใบราบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มา ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิลิตรค่ะ ดูดน้ำกลั่น ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร จะซึ่ง ซึ่งจะเป็นระดับความเข้มข้นนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะทำการเจือจางแบบนี้นะคะ ให้ได้ระดับความเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิธีการเตรียมเชื้อราเพนิซิเลียมนะคะ เราจะนำอาหาร พี ดี อาก้า ไปลงในจานเพาะเลี้ยงเชื้อ จากนั้นจะนำไปใส่หม้อนึ่ง ซึ่งจะเป็นการฆ่าเชื้อเบื้องต้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเชื้อรา เพนิซิเลียมนะคะ วางบนวางบนอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อ จากนั้นก็นำไปบ่มนำไปเข้าตู้อบนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ระยะเวลา ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็รอให้เชื้อราเจริญค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำ สารสกัดที่เราได้นะคะ ไปหยดลงบน กระดาษ disc paper นะคะ ที่เราวางบนจานอาหารที่มีเชื้อราอยู่ตรงกลาง ซึ่งจะมีหนึ่งอันนะคะ ที่เป็นตัว control ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถ จัดเรียงดังรูปค่ะ ผลการศึกษาในตอนที่สองนะคะ การศึกษาหาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสารสกัดจากใบไม้ราบที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม จากตารางที่สองนะคะ จะพบว่าระดับความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ราบมีผลต่อประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม โดยระดับความเข้มข้นนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีขนาดของ clear zone มากที่สุดคือ สิบสองจุดห้าหก และรองลงมาคือระดับความเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะมีระดับซึ่งจะมีขนาดของ clear zone ที่ สิบจุดสี่หก เจ็ดจุดสองศูนย์ และ หกจุดสองหก ค่ะ ตามลำดับ
สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองประสิทธิภาพสารสกัดจากใบไมยราบ ใบสาบเสือและแห้วหมู ในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม พบว่าใบไมยราบมีประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ รองลงมาคือใบสาบเสือและใบแห้วหมู โดยประสิทธิภาพในการ ยับยั้งการเจริญของเชื้อรานะคะ จะเพิ่มขึ้นตามระดับความเข้มข้นของสารสกัดค่ะ พบว่าที่ความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อราได้ดีที่สุด รองลงมาคือ แปดสิบ หกสิบ สี่สิบ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ
อธิบายผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาสารสกัดจากใบไม้ราบที่มีผลไปยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม ไม้ราบทั้งต้นนะคะ มีองค์ประกอบทางเคมีหลายชนิดค่ะ โดยมีไกลโคไซด์ ฟลาโวนอยด์ แทนนิน ซาโปนิน ฟีนอลิก และอัลคาลอยด์ มีกลุ่มของ มิโนซีน นอร์เอพิเนฟริน ไกลโคไซด์ มิโนไซด์ ที่สามารถพบได้โดยเฉพาะสารประเภทแทนนินค่ะ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียม จะสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณพานุพัฒน์ศรีแก้ว ที่ได้นำพืช นำพืชที่มีสารประกอบแทนนินนะคะ ไปทดสอบกับเชื้อราและสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อราได้ดีค่ะ
ข้อเสนอนะคะก็คือข้อที่หนึ่งเราควรหาวัชพืชชนิดอื่นๆที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราเพนิซิเลียมค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือเราควรหาวัชพืชชนิดอื่นๆที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราชนิดอื่นๆค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือเราควรหาสารสกัดของวัชพืชที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราชนิดอื่นๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ